สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฮะเราก็อยู่ที่บ้านเดื่อนะคะ ก็เป็นชุมชนบ้านเดื่อเนาะอ่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเหมือนกับเป็นโครงการนะคะ พี อาร์ นะคะเพื่อที่จะแบบช่วยนะคะเอิ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านเดื่อนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของพี่กุ๊กนะคะ เป็นคนที่ lead โครงการนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีเป็นการแบบทำน้ำพริก เออพริกเผามะเดื่อนะคะ แล้วก็จะมีไปเก็บมะเดื่อด้วยนะคะจะได้รู้ว่าแบบเออกว่าจะมาเป็นน้ำพริกเผาหนึ่งกระปุกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็เราก็มาท่องเที่ยววิถีชุมชนเนาะวันนี้ก็จะแบบอาจจะพาไปกินแบบเช้ากินอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆเมื่อวานเนี่ยก็คือมาแล้วหนึ่งวันแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเจ็บขามากนะคะ เลยไม่ได้ถ่าย วันนี้มี passion ก็เลยจะมาถ่าย vlog ให้ทุกคนได้ท่องเที่ยววิถีชุมชนกับบ้านเดื่อนะคะ บอกเลยว่าเลิศวัดจึ้งจริงๆเนาะเดี๋ยวฝนหยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวแบบรอเพื่อนทุกคนพร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกหรืออาจจะไปเก็บมะเดื่อก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน อ่ะเล่นกับมะเดื่อหน่อย มะเดื่อ นี่น้องมะเดื่อนะคะ แมวของพี่กุ๊กน่ารักมะเดื่อโอ้มองกล้องเลยจิ๊ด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 
พวก
อาหารเช้าวันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวเปียกนะคะ ใช่ไหมคะข้าวเปียกใช่ไหมคะคุณพี่
หอมใส่ก่อนใช่ไหมครับ
อ่า ข้าวเปียกนะคะว้ายน่ารับประทานมาก
ว้ายเร็ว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 
ว้าย
เร็ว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 
ใส่หอมใส่หอมอุ้ยมือถือเกือบตกอุ้ยขนลุก
ใส่หอมก่อนค่อยถ่าย
ใส่หอมก่อนนะคะคุณพี่เขาจะใส่หอมให้นะคะ
ใส่เยอะเลย
ชอบเยอะเหรอ
มันมี
ว้า
มันมีรอบ
ชอบหอมครับ บางทีก็ชอบโดนหอม
รอบหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหมเอ้ย
บ้าง
feel นั้นเลย
มันมีรอบหนึ่งทุ่ม
กินข้าวเปียกกินข้าวเปียกนะคะเออ
จะเอา
ไม่กลับมาเป็นอีกตลอดชีวิต
นี่
บอกให้เขากรอก
น่ากิน
จะเอา
ใส่ขวดได้ปะ
มากดูสิ เหมือ
คันไหนเอ้ยจะเอารอบ
ขากลับเออ
นประมาณก๋วยจับยวน
กี่โมง
โนจริง
นะคะก๋วยจับยวน มีมะละกอนะคะมีไข่
มันเหมือนก๋วยจั๊บยวนมากอ่ะ
มีปลาท่องโก อันนี้พี่กุ๊กนะคะพี่กุ๊ก
ชื่อนี้เนาะถ้าจะเป็นชื่อของที่นี่เรียกจริงๆเขาจะเรียกว่าข้าวเปียก
แต่จริงๆมันคือเมนูเดียวกันป่ะครับ
ข้าวเปียกนะคะข้าวเปียก
เมนูเดียวกัน แต่ถ้าคนภาคกลางที่อื่นเขาจะเรียกว่าก๋วยจั๊บยวน
อ๋อ
นี
คนที่หนอ่งคายเขาจะเรียกว่าข้าวเปียก
อ่ะ feel นั้นเลย ตามพี่กุ๊กบอกเลยนะคะ อันนี้ก็คือพี่กุ๊กนะคะ เจ้าของนะคะ นี่อ่ะดูนี่ชุมชนบ้านเดื่อนะคะ มาเที่ยวกันได้ feel นั้นเลยจ้ะสวยมากแบม อันนี้สวยเทนไทยสวยมาก <laughs> อ่ะอะไรก็ต้องเส้นมาข้าเจ้านิดนึงอุ้ยสวยมากข้าเจ้า
มีเดินไทยเลยอ่ะ
สวยจริงอุ้ยกล้องสวยมากเลยอ่ะ
มองกล้องมองกล้องแกมองกล้อง
อันนึงนะอันนี้พี่กุ้งนะคะ
ในนี้เหรอ
เป็นคนทำเมนูวันนี้นะคะข้าวเปียกนะคะอันนี้เลย ขอบคุณค่ะ
อันนี้ลง story เฉยๆนะถ่ายลง story เฉย
น่ากินมากดูดู สวยมากอันนี้จริง ๆ สวย
แต่เราถ่ายไว้ทุกมื้อแล้วนะเผื่อว่า
ไม่กินเหรอ
เออเผื่อว่าใช้
อ่ะรอบรอบทุ่มหนึ่งอ่ะทุ่มหนึ่งมันจะเป็นสองชั้น
ถ่ายไปก่อนนะ
อ่ะจองรถทัวร์กลับแล้วเนาะตอนนี้
แต่รอบทุ่มครึ่งคือเป็นชั้นเดียว
สมบัติทัวร์
ใช่
น่ารับประทานมากอีสมารุ
รถเป็นไง
รถสองชั้นชั้น
เวยเลยดีกว่า
อ๋อใช้เท้าทำ
เดี๋ยวจะรับทานนะคะข้าวเปียก เสียงกูดัดจามกันเนาะ
มีไข่ต้มด้วยนะคะ
feel นั้นเลยอ่ะให้ดูเส้น
อะยังไงจะเอาบ้าสมบัติตัว
ความเส้นงานเส้น
อ่าน้ำมะเดื่อมาแล้วค่ะ
นี่งานเส้นอุ้ยมีน้ำมะเดื่อด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีเนาะขอกินนี้ก่อน
สมบัติหัวเนาะ เอ่อภูเขาทองหน่อย
ชิมนะ
เอาขอโทษ พระเจ้า
โอ้แล้วฉันโผล่หน้าเข้าไป
ฝากหยิบ พริกไทยหน่อยฮะ
อืม
พริกด้วย นั่งกับเครื่องปรุง
คือแบบ
ถ่ายอยู่แล้วเรา
ถ้าเป็น feel แบบ
จริงด้วย
ไม่ไรเรียวถ้าเป็น feel แบบคนจีน
อุ้ยสวยมากอ่ะแป๊บนึงขอแวะก่อน
สวยปะ
โห
เออ
แบมวิวที่นี่คือ
เดี๋ยวพัดลมมา
หลัก
อ่าดูหลักล้านไหม
เด็กๆส่งต่อนะคะ น้ำมะเดื่อ
ริมแม่น้ำโขงนะคะ
นี่ค่ะส่งปลาค่ะ
นี่อ่ะ น้ำมะเดื่อนะคะให้แบมก่อนให้แบม
เดี๋ยววันนี้ก็คือองลีจะโชว์ว่ายน้ำข้ามไปแล้วก็ข้ามมาอีก
ข้าม
โทษนะไม่ใช่โตโน่
ถามจริง
ถามอองลีหรือยัง
ไม่ใช่โตโน่นะ
ถามอองลีหรือยัง
เหมือนอ่านออกวี
แล้วตอนที่โตโน่มาไหว้
ก็คือจะบอกว่า
ให้องลีอยากถามพี่เขา
รสชาติ
นะ
รสชาตินะ คือแบบอ่ะถ้าคนจีนจะเรียกว่าเชงเชงมันจะเป็น feel ประมาณว่า
ภาคกลางเรียกอะไร
กินได้เรื่อยๆแบบแบบใสๆอ่ะแบบ เฉยๆอ่ะแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเชงเชงอ่ะเออ feel แบบน้ำซุปแบบเชงเชงอ่ะเออพูดไม่
กินได้เรื่อยๆชิวๆ
เชงเชงไม่ใช่ชิวชิว
ถูก อ่ะชิวๆเออประมาณนี้กุ๊กอ่ะ certificate ได้แล้วเชงเชงชิวๆไม่ฉันทำ
เอานึกว่าไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรอย่างงี้
vlog ซึ่งเสียดายมากคือเมื่อวานเจ็บขามากก็เลยไม่ทำ จริงๆเมื่อวานเนี่ยเด็ดกว่านี้อีกเมนูเมเนออะไรอย่างนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวกินโชว์ ไม่เอาจะกินละเดี๋ยวค่อยเจอกันนะหิว เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเดื่อมาทำน้ำพริกกันนะคะทุกคน โกโก้ อันนี้คือวิธีการทำมีดนะคะทำมีด
ทำมีดไปเก็บนะคะไป
ทำมีดไปเก็บ
สอยมะเดื่อ
นะคะ
เพราะมะเดื่อเนี่ยเขาจะเหนียว เหนียวเกาะลำต้น
ค่ะ
ค่ะ เราต้องใช้มีดขอเนี่ยไปตัด
นะคะ อันนี้คือมีดขอนะคะไปตัดต้นมะเดื่อนะคะเพราะมะเดื่อจะมีความเหนียวเนาะ อ่าดูนะคะไม้สอยสูงมาก
เราจะถ่ายตรงไหน เออตรงนี้หรือตรงนู้นถ่ายมุมนี้มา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 
สูงมาก นะคะนี่ตะกร้าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเดื่อกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะคะนี่แวนมอไซค์นะคะนี่แขกรับเชิญเพื่อนฮัลโหลเพื่อน say hi หน่อยจ้านี่พี่นั้นเลยดูความแบกไม้ทรหดอดทนของน้องลีนะคะ feel นั้นเลยนะคะลำบากมาก แต่สนุกค่ะสนุกเออสนุกเจอกันตรงนั้นดีกว่า
ไป
ไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นมะเดื่อนะคะ
แล้วเราก็
หกร้อยกว่าปีเนาะเดี๋ยวเราจะดูตอนเขาสอยกัน
และนี่นะคะก็คือต้นมะเดื่ออายุหกร้อยเจ็ดสิบปีนะคะ
หกร้อยเจ็ดสิบปีนะคะต้นนี้
หรือเราเรียกว่าทวดเดื่อ
ทวดเดื่อนะคะ
นะคะ ค่ะ ขนาดสิบคนคนโอบ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตอนโอบกัน
อื
นะคะ
ม
ให้ผลผลิตทั้งปีนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่สุกแต่ต้นตรงตรงโน้นก็เป็น อยู่ใกล้ๆศาลเจ้าแม่สองนางก็จะเป็นต้นมะเดื่อเหมือนเหมือนกัน เราก็ไปเก็บตรงโน้นที่เป็นลูกดุลูกสุกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราสอยกันเลยไหมใครจะเอาตะกร้า ใครเป็นมือสอย
อ่ะ
อองลีสอยนะคะ
ถือตะกร้าไป
มาตะกร้ามาไป
เพื่อนนะคะเพื่อนจะเป็นคนถือตะกร้านะจ๊ะ
ถือเหรอเออ นั่นแหละ
ขออินเสิร์ตอันนี้ก่อนนะ
คือมะเดื่อนะคะก็จะขึ้นตรงตรงแบบตรงกิ่งเนาะเห็นไหมคะผลเขียวๆอะค่ะเห็นไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ นะ
จะขึ้นประมาณนี้ นะคะ ซึ่งกำลังเกี่ยวอยู่
โอ้ย
ให้แทนไทยเกี่ยวแทนไทยเกี่ยวแล้ว ทุกคนวงแตกเลยแทนไทยเกี่ยว
สนุกเดียว
<laughs> อ่ะให้ดูภาพกว้าง <laughs> จบ อ่ะ เออ <laughs> นะคะฟิลนั้นเลย <laughs> หมดหมด เฟม เป็นไร ลูก
จากต้นนี้พอแล้วเราเก็บต้นนี้ผู้
อ่าอองลี professional นะคะ
ผู้ผู้ผู้มีความคล่องคล่องในการ
เก่งมากอ่ะจะเก็บมะเดื่อ ข้อไหนข้อไหน
เออ
ข้อไหนคือมืออาชีพ professional อองลีนั่นเองนะคะ <laughs> เกี่ยวเก่งเลย
ฝุ่นจะเข้าตาค่อยได้ดิ
โอ้โหโดนเหมือนกัน
ระวังมดนะมึง
บอกเป็นอย่าง
มึงจะเกี่ยวแล้วบอกกู
แป๊บนึงมันเกี่ยวมันเหมือนโดนไม้อ่ะ
ได้ไหมจะทำได้ไหม
เปลี่ยนพวงแล้วกันเอาพวงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ตัดต่อต้องใส่ซาวจะทำได้ไหมนะคะ
เฮ้ยต้องขยับไปทางขวาอีกมึงอ่ะ
อ๋อเห็นพวงนั้นไหมพวงนั้นนะ
เอายังเอายัง
เลิศนะเอาเลย
หนึ่งสอง
นี่เก่งมากไหน เก่งมากโอ้นี่คือผลมะเดื่อทั้งหมด เฟรม
เมื่อกี้จะดี
เฟรมไม่คิดจะดีมากลูก กินหมดเลยระวังระวังนี่ระวังนี่
ลูกเขียวเนี่ย
คือลูกแดงๆอะค่ะคือลูกที่สุกแล้ว
ที่เราทานกันเมื่อวาน
นะคะ เราก็เลยจะพยายามหาลูกแดงๆเพื่อที่จะเก็บ
ต้องค่ะใช้ผลดิบ
นะคะ
ผลดิบแล้วก็ที่มะเดื่อทอดก็ใช้ผลดิบ
ประมาณนี้
แต่มะเดื่อหลวงพระบางเราก็ใช้ผลดิบ
ค่ะ
นะถอยถอยถอย
โอ้เข้ากล้องกันเพียบเลย
I'm sorry
อ่ะเอายังสองพวงเลยนะ
เออ เออ
หนึ่งสองเลิศ
โอ
เอ
เก่ง
้
อ
มาก
เลิศเลิศเลิศเอ้ยเรามันเข้าขากันดีว่ะ
เลอะเลย
โอ๊ย
<laughs> ระวังระวังระวัง
พอเลิศ พอเลิศแล้วก็เลอะเลย
ไม่ใช่เลอะเราลื่นลื่นนะ
คือเก็บจนชำนาญกันแล้วอ่ะสองคนเนี้ย
เอ้า
โอ้
นี่อันนี้อันนี้
ตรงนี้เพื่อนฉันร้อง
เออ
ไม่พลาดเลย
มากเลยอ่ะ
เลิศ
ไม่พลาดเลย
หนึ่งสอง
เนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ
เข้าไปนิ้ดนึง
<laughs> เก็บจริงจัง
มันเกี่ยวตรงนี้
แล้วมัน
ให้กูขำ
นึกออกป่ะ
ให้กูขำเลย อ่ะ feel นั้น
อุ้ยนี่นี่เอาเอาสูง้นี่บ้าง
โอ ได้เยอะเลยมาเอา
เอาตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยอีนี่
พวกไหน
โอ้ยยังไม่พออีกเหรอ
อีนี่เก็บไม่หยุดเลยค่ะ
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
เก็บไม่หยุดเลยค่ะ
เอาที่สุกไหมเอาที่สุกไหม
เอาสุกๆหน่อยเฟรมสีแดงๆอ่ะ
มีสุกไหม พวงที่สุกสุก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นพวงนั้นปะเห็นพวงนั้นปะแดงๆอ่ะเห็นพวงนั้นเออเออโซนนั้นอ่ะ
นี่ปะ อันนี้ได้นะ
ได้ไหมอ่ะ
เออ เลิศ
โอ้ยเข้าไปเก็บยากนะตรงนั้นอ่ะ
สนุกกันมากเลย
อ่า
เออระวังด้วยนะอองลี
หรือว่าพวงนี้
เอาอันที่อองลีง่ายๆอ่ะ
ลองดูอยู่ลองลองลองดูลองดู
อ่ะลองดูนะ
ลองเกี่ยวดูอ่ะ ย้ายมุม
เศษเหี้ยมันเต็มหน้าไปหมดเลย
มา
เศษไม้อ่ะ
เพื่อน
ไปตรงนั้น
เอานะ
อ่าอีเฟรมพร้อมมาก กองไกลหน่อย
เอา
อ่ะตาขอ
ตะขอหลุด
ไปไหนแล้วล่ะดีนะไม่โดนอ่ะ
โอ้ยไป
ตะขอติดอยู่ข้างบน
อ่ะเดี๋ยวออกมาออกมาคนอื่นออกมาเอาไม้เอาไม้เอาไม้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
สิ้น
เขาออกมาเขาไม่ได้น่ากลัวหรอก
เคลียร์ลงมา
เคลียร์ลงมาหรือมึงเสียบเข้าไปมึงเสียบเข้าไปเก่งมากเก่งมากเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเอ
ไม่
เออ
อ
มาก่อน
ห้ามเกี่ยวนะว้ายอีเฟรมโอ้โหอีเฟรม
เราพอแล้วไหม
พอแล้วครับ
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะเดี๋ยวอันตราย
พอแล้วแหละ ไหนอองลีโชว์หน่อยค่ะ
เอามาอองลีไป
เยอะมาก
ตรงโน้นเลยหันหน้ามาไป
นี่
ไปถึง
หุยได้เยอะมาก
อ่ะอีกคนนึงใครจะถือตะกร้าไป
อีเฟรมไหมอีเฟรมเพราะเฟรมเป็นคนช่วยเก็บ
เฟรมก็ได้เพราะว่า ใช่
อ่ะ
เอามามา
ใครจะถือมีด
เอาเอาอันนี้ถือมีดให้ก่อนแป๊บนึง
อ่ะ ใครจะถือไม้สอยเออไปโน่นเลยต้นมะเดื่อเลยครับ
ไปไปไป เอาไป
สุดยอด
ไปถือ
ถือสองอันแหละมึง
อ่ะถือมีดกัน
เก่งเกิน
เออ feel นั้นเลยสองคนนี้
หันหน้ามาครับหันหน้ามาครับ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ
เอาถือให้กูด้วย
นี่เผาอะไรคะ
หนึ่งสองสา
<laughs> อันนั้นอะสวยอันเลิศ
ม เลิศมาก
เอ อ บ้านเดือความภูมิใจของบ้านเดือนะคะ
บ้านเดือครับบ้านเดือพี่กบต้องภูมิใจ
จะเออ
ตะกร้าหน่อยดิถือแบบ
เอาไอ้ใส่คลิปไว้
โชว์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 อ่ะ
เดี๋ยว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 
ถือแบบโชว์หน่อย
นี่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 เอาเข้าไปดูก่อน
อ่านี่นะครับพี่กบดูพี่กบพี่กบ
เยอะมากพี่กบดูนะคะ
เดี๋ยวเอาไปฝากพี่กบ
เอ อส่งสำพวง
พี่กบต้องภูมิใจ
เออ
ใส่เสื้อสีเดียวกับลูกมะเดื่อเลย
เมื่อเก็บมะเดื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะขับรถนะคะ กลับที่พักกันนะคะจะได้แบบไปทำน้ำพงน้ำพริกต่อเนาะซึ่ง หลังจากอันนี้นะคะจะมีคลิปขำๆให้ดูสักสองสามคลิปนะคะระหว่างขับรถกลับนะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์หนูไซ ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
รถสตาร์ทไม่ติดอ่ะพี่
เอ้าทำไมไม่ใช้ไดเกียวล่ะเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย
เฮ้ยเดี๋ยวไปลองใช้
แสงสวยมากเลย
กิจกรรมต่อไปคือการล้างรถค่ะใช้แล้วก็ต้องล้างซึ่งเราไม่ล้างเราฝากอีเฟรมล้าง โลดเฟรมโลด
เด็กล้างรถ
หลังจากล้างรถเสร็จนะคะ ก็จะมารับประทานมื้อเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวให้พี่กุ๊กไปแนะนำเลยเนาะ
ชามแรกก็จะเป็นแกงเห็ดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นลาบปลานิลนะคะ แล้วก็จานนี้นะคะก็จะเป็นยำมะเดื่อปลานิลทอดนะคะ แล้วก็ส่วนเมนูนี้นะคะที่เรามีส่วนผสมของน้ำพริกเผาอยู่ในน้ำจิ้มด้วยนะคะ ก็จะเป็นเมนูเมี่ยงมงคลสามรสนะคะ ก็โดยวิธีการทานนะคะ เราจะทานแบบไล่ลำดับกันตั้งแต่ไม่เผ็ดโดยเมี่ยงคำมะเดื่อนะคะ แล้วก็เผ็ดปานกลางก็คือน้ำพริกเผามะเดื่อนะคะ แล้วก็รสชาติจัดจ้านขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมะเดื่อค่ะ ก็จะเป็นอีก หนึ่งเมนูนะคะ ที่เราไว้คอยรองรับนักท่องเที่ยวเป็นเมนูอาหารมงคลค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะคุณพี่ปาจะมาช่วยโชว์การทำน้ำพริกให้ดูนะคะว่าทำอะไรยังไงบ้าง ทุกคนชิมกันฉ่ำนะคะ ชิมฉ่ำ
นี่ครับ
ชิมได้ค่ะ
อ้ามผู้ชมอ้ามอร่อยไหมเฟรมรีวิวให้หน่อย
อันนี้แหละกินกับเมี่ยงมะเดื่ออะไรได้
อร่อยครับ
รสชาติ
เมี่ยงมะเดื่อ
อ่า รสชาติหวานนำ
กินได้เราก็คืออ่ารสชาติ
แล้วก็ มีความเค็ม
ปาดแล้วเราก็ล้างมันก็
หน่อย ๆ
อมเปรี้ยวนิด
อืมแล้วก็
แกชิมดิ
ปกติที่ทำก็คือใช้
มีความฝาดนิดหนึ่งของลูกมะเดื่อ
ที่ทำน้ำพริกเนี่ยเราจะใช้มะเดื่อสุก
อืม
อร่อยดีนะครับเหมาะสำหรับเอาไปทำอาหาร
แล้วก็มะเดื่อหัก
พริกเผาเลยปะ
ใช่ พริกเผามะเดื่อ เหมาะสำหรับเอาไปทำอาหาร
ทำไมเรียบร้อยอ่ะ เอาเหมาะทำอาหาร
นะครับอา เช่นอ่าพวกอาหารคาว
คนจะมาทำน้ำพริกเลย
อาหารหวานก็ได้นะครับ
เออ อืม
อาหารคาวก็จะเป็นพวก อ่า
เมี่ยง
ต้มยำกุ้ง
อ่ะแล้วก็มี
น้ำข้น
เมี่ยงมงคลสามรส
อา เมี่ยงมงคลสามรสนะครับอ่า
เออ
ก็เอาไปทำอาหาร อร่อย
เออ เลิศ
หลักของเราก็จะก็จะมี
เค็มเหมือนความรักมึงตอนนี้เลย
กระเทียมหอมแห้งแล้วก็มะเดื่อเราก็จะคั่วให้แห้งนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พริกแล้วก็กุ้งแห้งเราก็จะนำมาทอด ทอดแล้วก็ไปปั่น ปั่นแล้วก็ตัวนี้คั่วสุกแล้วก็จะปั่นรวมกัน
ตัวนี้คือ
ปั่นรวม
อะ อันนี้เอาออกดิ
ในส่วนของกระเทียมหอมแดงนี่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าพริก
กระเทียมหอมแดงแล้วก็มะเดื่อเราก็จะ
ทำงานเกมอะไรกัน
อืม ด่ากับชีวิต
คั่วให้หอมคั่วให้สุก
ด่ากับชีวิต
ค่ะ
คั่วสุกแล้วเราก็จะเอามาปั่น
ใช่เวลาที่เจอ
มาปั่นมาบดนะคะบด
เฮ้ย อันนี้เอาออก
เสร็จแล้วก็
ขออีก
ส่วนพริกแห้งแล้วก็กุ้งแห้งเราก็จะทอด ทอดก่อนแล้วก็พักให้แห้ง
ค่ะ
พักให้เย็นแล้วเราก็จะเอามามาปั่นรวมกัน
ค่ะ
แล้วเราก็จะนำมาผัด
ถ้าฉากพื้นเป็นสีขาวมันจะไม่ติด
ผัดลงหม้อนี้นะคะ
อันนี้คือพริกอะไรเหรอคะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่เนาะ
ต้องยกยกอันนั้นออกก็ได้แล้วเอาไปใส่
ค่ะเม็ดใหญ่
เขาเรียกพริกแห้งเม็ดใหญ่
ตรงผ้าขาวม้า
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะตัดตัดเป็นชิ้นชิ้นแล้วเราก็จะเอาเม็ดออก
ถือนะ
เอาเม็ดออกแล้วก็จะ
เอาไปถ่ายดิ
อืม
ล้างล้างทำความสะอาดผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะทอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทอดแล้วก็เอามาบดให้ละเอียด
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็นำน้ำมันพืชตั้งไฟ ตั้งไฟตั้งไฟปานกลางก่อนปานกลางแล้วก็เอาเครื่องที่เราปั่นปั่นละเอียดหมดแล้วแล้วก็เอามามาผัดลงในหม้อค่ะหลังจากนั้นก็จะนำกะปิเราก็ปิ้งไว้เนาะเราก็ปิ้งไว้หลังจากนั้นเราก็จะเอาเกลือเอากะปิแล้วก็พวกน้ำตาลปี๊บลงค่ะน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของเราจะไม่มีสารกันบูดนะคะไม่ไม่ใส่ผงชูรสค่ะแล้วก็จะมีน้ำปลานะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้วก็เราก็เคี่ยวให้มันนวด
กิน อ๋อกินกุ้งแห้งที่มือเนี่ย
เคี่ยวให้มันงวดลงไปแล้วพอได้ประมาณนี้เราก็จะคือใช้ได้ค่ะ
อืม โอ้ อุ๊ย กูหกว่ะ
ไม่ไม่ต้องตักตักตักเยอะ
<laughs> กินโลภอ่ะ
พอตักเยอะเดี๋ยวมันจะล้น
แกโลภอ่ะ
<laughs> ชอบแบบช้อนเดียวจบอะ ว้าย สองร้อยสามสิบแล้ว
ติดฉันปะ
นะคะ เราก็จะตักน้ำพริกกัน ฟีลนั้นเลย อ๋อ ไม่เอาเยอะนะคะ ไม่โลภเนาะ
นี่แหละถ้าถ้ามันล้นมันก็จะเป็นอย่างนี้
เชียวนั้นเลย
โอ้ย อ๋อ สรุปกูก็ล้นอยู่
เยอะค่ะ
ว้าย
เฮ้ยค่ะแล้วสี่ร้อย
ว้ายว้าย พอดีเป๊ะ
ยังค่ะยังค่ะ
อ้าว
นี่ไงคะ
อ๋อ งอน
เราเอาช้อนตักค่ะทีนี้เราเอาช้อนตักค่อยๆตัก
อ๋อช้อนตักนะคะ
โอ้
อย่า
สี่ร้อยเป๊ะ
กระเทย กระเทยดีใจเวอร์
โอ้โห จะเสียใจ
กระเทยดีใจไปก่อนแล้วอ้าวไหนไหน
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
โอ้โห
อีกนิดเดียวอีกนิดอีกช้อนนะ
ว้าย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 มือสั่น มือสั่น มือสั่น
อีกอีกอีก
ว้ายมันมาทีละห้า
เอ้ ย เนี่ยช้อนเนี้ยแหละ
เป๊ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ พูดนานอยู่เนาะ
เปมาเร็ว
คำนี้เนาะ
เปมาเร็วเร็ว
โอเค
เร็วเร็วม
งอนอะไรวะ
อืม
า
ปีนเกลียวปะคะ
งอนอะไรวะเพื่อน
เออ
ปีน ปีนไหมอ่ะ
เปมาเร็ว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 มา
คุณคุณแม่ว่าปีนไหมคะปีนเกลียว
ค่ะ แน่นอนแน่นอน
เฮ้ย
นี่อันนี้อันนี้ได้
อันนี้ได้ปิดนี้นะ
อย่างงอนไม่ใช่นายช่วยเรา
โอเคค่ะ
ไม่รู้
แล้วก็คว่ำนะคะ
ต่อไปค่ะ
เพื่อให้แบบ
อะไรวะ
วอลคัมนี่
อ่า
ให้มันแบบไม่มีสูญญากาศ
แล้วฉันติด
เฮ้ย ให้มันสูญญากาศ
เรื่อย
ไม่ได้ไม่มี ให้มันสูญญากาศงี้ ฟีลนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาซีล
เอาลงสิ
ลองซีลได้ไหมคะ ลองซีล
ได้ได้ได้
เออ
เออ ลองซีล
เอาไปไหม
เป็กวงซีลนะคะ
นั่งซิลตรงนี้ก็ได้นะ
ๆอะไรวะเนี่ย
เอาตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
ตรงนี้เนาะโอเค
นี่นะคะ อ่า อันนี้นะคะ ก็จะเป็นพลาสติกเนาะ เดี๋ยวคุมการกรุบๆนี่
นี่เราห่อแพ็กเกจ
นี่ค่ะ
นะคะ
อย่างดี
แพ็กเกจเราอย่างดี ฟีลนั้นเลย
เราไฟไฟให้แรงสุดนะคะร้อนสุด
ได้ค่ะ
ทำเองทุกขั้นตอน
เท่าเท่านี้เท่านี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ
เอาเอาขึ้นมานิดนึงนะ
ขึ้นมานิดนึง
โอเค
อ๋อให้มันห่อ
อ๋อจะได้ปิดฝานิดนึง
ข้างบนด้วยเออ
โอเคนะคะ อ่า โอ้โห ร้อน ร้อน นะคะ บอกเลยว่าร้อน ยก อันนี้ยกได้ไหมคะ
ยกได้ยกได้
อายกก็ได้
ว้าย ซีลจริงๆนะคะ คุณผู้ชม ว้ายเก็บเรียบ เนียนสนิทเห็นไหมคะ เราทำด้วยมาตรฐานแบบเลิศเลิศเชิดเชิด นี่ feel นั้นเลย นี่ เรียบร้อย อย่างนี้ได้ไหมคะคุณแม่
ได้ค่ะ
อ่าปุ๊บปิดนี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค
เราก็จะติดโลโก้แล้วก็จะแพ็กเกจให้ดีส่งถึงมือแน่นอนอร่อยเลิศ เอ๊ะถ้ามาเดือก่อน นี่ และนี่นะคะก็คือคลิปนะคะการท่องเที่ยวนะคะแบบ ชุมชนบ้านเดื่อเนาะมีความสนุกสนานลันลาเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ซึ่งสารภาพตามตรงนะคะ ลืมถ่ายเป็นคลิป นั่นเองก็เลยแบบเออขอแบบ voice over นิดนึงให้ดูภาพบรรยากาศวันแรกนะคะว่าวันแรกมีทำอะไรบ้างนะคะภาพนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะ เป็นเกี่ยวกับมะเดื่อทั้งหมดเลยเนาะก็แบบอืมน่าสนใจนะคะ มาซื้อกันได้นะคะ และนี่นะคะก็คือการทำกรวยนะคะกรวยดอกไม้นะคะกรุบๆไปถวายพระบอกเลยว่า เหมือนยากแต่ไม่ยากนะคะ ก็ feel feel แบบพับกรวยธรรมดา แต่ว่าจะบอกว่า เรียนไปห้าหกรอบกว่าจะได้นะคะ ไม่รู้ว่าเข้าใจอะไรงงๆตอนนั้นอองนะคะ ก็เลยทำแบบไม่ค่อยได้ แต่ก็ ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากสวยทุกอันนะคะและนี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะกับการท่องเที่ยววิถีชุมชนของบ้านเดื่อนะคะ ใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ติดต่อได้ที่เพจนี้เลยนะคะ ท่องเที่ยวชุมชนนะคะ